สวัสดีค่ะวันนี้พบ
นี่จ้าบักแบงโอ้ นี่จ้าบักข้าวเจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องอุบชะเนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากิน
นี่ข้าวสวยไหม
อันนี้นะคะนี่
คือว่าเห็นแบบ
กินหมดแล้วล่ะ
ทายมันจากเกลือ
นี่ทุกคนโอ้น่าชอบมากอุ้ยอย่าทวกเล็บนะคะเพราะเราขูดออก <laughs> ฉ่ำตัวหวานมากเลยอ่ะ โอ๊ย ทุกคน นี่ สิ
แบ่งเอาของหมูไปให้มันกินในนางแบ่งเหมือนเนี่ยว่าคือ อืม แบ่ง คนเราบ่แบ่ง
มาไปหมด กล่องกับบอโฟกัส นะคะ อันนี้เราก็จะกิน หน่อไม้กันนะคะ อันนี้ก็กินหมดแล้วนะคะ
บ่เผานะ
นี่นะคะ <laughs> รู้สึกว่าแกะขี้ดังเลยไหม ถ่าย
กินข้าวเฮ็ดแนวกิน
เอาด้วย สีสวยหวาน มาเลยมาเลย อันนี้ชื่อว่าแป๊บซี่นะคะ นี่น้องแป๊บซี่ น้องแป๊บซี่น้องแป๊บซี่ทำไมมาอยู่ใต้โต๊ะ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ย ต้นไม้
มันรีแล้วนี่มันใหญ่อยู่บ่ คือบ่วนกินข้าวเป็นหยัง เมื่อคืนไปกินหลายโพดมื้อนี้ผัดคือบ่อยาก
อันนี้ก็คือคนเก่งนะคะนี่
คืนมีแต่นอน
โอ๊ย ไม่ขออย่ามันกัดคออย่าไปใกล้มัน
จะไปใกล้มัน
ไม่ เอิ้นมันซื่อๆ บ้านหลังนี้มีหมา4ตัวนะคะ อันนั้นไม่เกี่ยวนะคะหมาคนอื่น หมาที่ไม่ให้อาหารนะคะ <laughs> ไม่เคยให้อาหารจากเสือเลย
หมาจรจัดบ่
หมาจรจัด อันนี้ก็จะเป็นลมมะม่วงนะด้วยนะคะ นี่ อันนั้นก็จะคืออุ้ยสุดนะคะ <laughs> นี่ แต่ เขาช่วงอีกช่วงแล้วอยู่ ทุกคนดู แต่สมัยอยุธยาแล้วนี่ ยังไม่ทันได้เซาอันนั้นอยู่
เก็บทุเรียนมาให้เขาเบิ้งให้เขากินโอ้เบิ้งกินให้เขาเบิ้ง
อันนี้ก็คือต้นมะนาวนะคะ ที่ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ นี่ ก็คือยังอยู่ตรงนี้เลย
ขับตรงมาใคร
อันนี้ก็คือเป็นปลานะคะนี่ อันนี้คือปลาดุกนะคะ โอ๊ยไม่อยากใกล้เดี๋ยวโทรศัพท์ตก อันนี้ ใครที่อยู่ภาคอีสานก็จะรู้นะคะ อันนี้ก็คือ ว่าผักอย่างเอ้ยแต่ อันนี้เขาเรียกผักขานะคะ ชะอมนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ เป็นห้วยสมอชมนะคะ เป็นหลังบ้านแล้วก็มีโถขี้ด้วยนะคะ เป็น สีรางยาวนะคะเนี่ย อุ๊ย ต้นอะไรนี่ อันนี้เราไม่รู้นะคะ น่าจะต้นบอนหรือไม่ต้นเผือกก็ นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไร ทุกคนรู้จักแมงงวงช้างไหมน่ะโอ้แมงงวงช้างนะคะ น่ะตัวนั้นน่ะ น่ะ เห็นแล้วแต่เอาไม่ได้มันสูง ต้องไปทำลายมัน ใบตองมีประโยชน์ด้วยนะคะเราจะฉีกใบตองไป เอาไปไม่เยอะนะคะเพราะไม่ใช่ของเรา เอาไปไม่เยอะ ไปแค่นี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็คือใบตองนะ อันนี้ก็คือใบตองของเรา นี่ นะคะ ก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แบบเอาใบตองมานิดนึง โอ้โอ้โอ้จะลม หาใบตอง อันนี้นะคะใบตองของเรา สวยมาก ขออนุญาตใกล้เตะเข้ามือบ้านหน่อย2 รุม 1แหม แล้วก็ไม่อยากหลักด้วยสอยนะคะ <laughs> แล้วก็จะไปดูในลำห้วยกันเลย อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่ อันนี้ วิมีขวดเบียร์ด้วย ก็ไผ่ทุกคน สูงมากเลยนะเนี่ย สูงมาก อันก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ เราจะไปดูตรงนี้กัน อุ้ยมีมะม่วงด้วยทุกคนแต่เราเอาไหมนะ มะพร้าวคือสูงมาก ว้าย แล้วเห็นมะพร้าวตกทุกคนเอาไปให้ เดี๋ยวอุ้ยเรากิน อ่ะ หนูเห็นมะพร้าวอ่ะ แต่ มันแตกนะคะ ตรงนู้นมะพร้าวคือสูงมากเลย คือมันแตกทุกคน โอ้ย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มียุงนะคะ เขามาพ่นยุงเมื่อกี้นะ นี่คือเป็นหัวของเขา นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นจาวหรือเปล่า นี่ ทุกคน ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ เราใช้เวลาเอาคลิปนี้ 10 นาทีนะคะ อาจจะมา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ดู เฮ้ยเราไปทางนี้แล้ว มันจะถ่ายคลิปได้แต่ <laughs> ใช้โตโต
พูดดิ
ฮะ อันไหน
พูด นั่งอยู่ข้างรถ นั่นค่ะรถสีน้ำเงินน่ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ เรียกว่าต้นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราไม่อยากอธิบายเยอะเพราะว่าเราใช้เวลา10 นาที โอ้ยก็จะ10 นาทีละ ยับออกไอ้แต่เห็นว่าบ่สวยก็ได้ อันนี้ก็คือต้นมะม่วงนะคะ เราจะให้ดูลูกมัน
โตโต้
นี่ลูกมันทุกคน
โตโต้ โตโต้โตโต้
นี่
โตโต้ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวหาตัดเขาเดี๋ยว
น้องไม่ อันนี้ก็จะคือหมานะคะ
หมาอะไรหมาขี้เหร่เนาะ
เอางี้ พูดนี่ไปอีกแล้ว
หมาขี้เหร่นะคะหมาขี้เหร่ ตอนนี้เขาเรียกว่าหมาขี้เหร่
อย่ากัดกันเลย
เด้น้องเด้เด้น้องเด้ นอนน้องนอนไว้ถามนะ
ไม่ ไม่พี่มา
ไม่มึงเนี่ยมันนอนไม่ถ่านละมันย่าน
ก็สีน้ำตาล
มันนอนตีแข้งตีขาไว้ถาม
อันนี้
มาขนมมา
อีแป๊บคือกะหรี่แท้
ขนมมันนะบ่ค่ะ ชื่อว่าไม้นะคะ
ดูนะคะ
หรือว่าน้องแดง
น้องแดง
แดง
อุ๊ย
แดง
ขดน้อง
น้องเกิดมาน้องอาบน้ำไม่เกิน10 ครั้งนะคะ น้อง น้อง
น้องแป๊บซี่
น้อง
จะบอกว่าตัวนั้นตัวเหม็นมากเลยนะคะ โอ้ย10 นาทีเอาไป14 นาทีก็แล้วกัน14 นาที ไม่เป็นไรหรอก
เอามา
นะ จะเอากี่นาทีก็แล้วกัน
ไม่อันนี้ แต่เอาให้มันในหนังไม่นะ
อุ้ย
มา
ทางถือกล้อง
นี่มา
น้องแบบไปโดนอะไรมา บ่ให้กินหนีบ่ให้กินดอก
อยู่ที่
เออ เออเออนี่ เออค่อยอย่าค่อยกินแหละอย่าพูดดีแหละ
ไม่อยาก กูไม่อยากกูไม่อยาก
ไม่อยากขาดซื่อๆว้าเลิศนี่ คือมือแถวมา ตรงนี้ก็แบบ มันเย็นนะคะตรงใส่ตาแขด้วย
โอเค
ภาษา <laughs> อีสาน โอ๊ยมันมีอหย่างเฮ็ดแล้ว
พาเจ้าของนะไหมล่ะ
บ่ไม่อยากได้เจ้าของ
เนี่ย จะไปมาเขาไหม
ไปมาเขาเอิดแปนไปไหม ไปสิคะ
เดี๋ยวตัดวิดีโอค่ะ กินแม่เขากินแน่น่ะ ไม่กินของมันได้ไหม
อันนี้ก็คือเราเปี
เอาไป
ยให้นะคะนี่
กินเลย
เอาไหมอ่ะ
เราเปียให้เอง
ตันเอาขึ้นมาน้องไม่กินหัวฉันไม่กินเลย
เอามา